ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตนะครับ วันนี้นี่มดพาเจ้าน้อง Z4 สีส้มมาส่งครับ และที่สำคัญไฮไลท์ของเจ้าคันนี้นะครับ นี่ พี่โบเจ้าของรถนี่พี่โบเจ้าของรถคนใหม่ครับนี่นะครับนี่พี่โบนี่เห็นรถพร้อมๆกับมดเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คือเห็นมดด้วยแล้วก็เห็นรถพร้อมๆกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ซื้อรถยังไม่เคยเห็นรถเลยนะครับ เรียบร้อยซะแล้วเห็นวันนี้
สวยมากๆเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวชมกันครับไปพี่โบ รอรถสไลด์ลงแป๊บหนึ่ง นี่เลย คนเดิมนะครับ เจ้าเดิมเบียร์ออกกล้องเลยเร็วมานี่ก่อนเร็วนี่เบียร์คนเดิมเลยนะฮะนี่คนนี้ชุมพรเลยวันนี้ภูเก็ต นี่เลยนะครับ ลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็พี่โบเนี่ยครับก็ได้โทรมา คุยกันรายละเอียดรถนะครับ และไปยืนคุยใกล้ๆพี่โบดีกว่า พี่โบเนี่ยก็ได้โทรคุยกัน วิดีโอคอลคุยเรื่องรถนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เห็นตัวจริงไม่ได้ดูตัวจริงเลยครับ แล้วก็ โอเค ปิดการขายเรียบร้อย แล้ววันนี้มดก็ได้นำมาส่งด้วยตัวเองนะฮะ ชุมพรเลย นี่มาภูเก็ตแล้วภายในเดือนนี้นะครับนี่เดี๋ยวรอชมรถครับ แล้วก็เดี๋ยวสอนวิธีการใช้งานกับ
ค่ะ
พี่โบเบื้องต้นนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครซื้อรถนะฮะก็อยู่ที่ไหนก็ตามแล้วแต่ ไปส่งให้อยู่แล้ว 100% นะครับ ดูแลด้วยตัวเองเลยนะฮะอยู่ใกล้อยู่ไกลไปส่งได้หมดเลยฮะ พี่โบครับสติกเกอร์เนี่ยน่าจะประมาณอีก2 ปี
ค่ะ
มันถึงอายุของมัน แต่ถ้าพี่โบยังรักความเป็นสีส้มอยู่ ก็แนะนำให้พี่โบครับ แกะของเก่าออกแล้วก็แรปใหม่
ค่ะ ได้ค่ะได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวน่าจะทำที่ภูเก็ตใช่ค่ะ
ที่นี่นะฮะ แต่ถ้าติดปัญหาการใช้งานอะไรต่างๆ ให้มดช่วยเหลือก็โทรแจ้งได้เลย
ได้ค่ะได้
นะครับ
บริการดีมากๆหนูชอบ
ชอบใช่ไหม
คันต่อไปก็เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวติดต่อไป
ขอบคุณพี่โบครับ
ค่ะ รถสวยค่ะ <chuckles>
นี่เพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยพี่โบครับ ช่อดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ ขอแสดงความยินดีกับรถคันใหม่ของพี่โบด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกการเดินทางมีแต่ความปลอดภัยนะครับมีความสุขมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขับก่อนเจ้าของรถนะครับ คันนี้รถเดิมสีขาว แต่แรปสีส้มมาครับนะฮะ กุญแจวางไว้สตาร์ท เป็นไงครับ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจวันนี้ที่มาส่งรถที่ภูเก็ตนะฮะ ไปแล้วครับ พี่โบแอบขับรถซิ่งมาก ดูเสียงท่อเขาฮะ คือแกมีรถครอบครัวแล้ว และแกอยากจะมีรถสปอร์ตของตัวเองสักคันหนึ่งนะฮะไป นี่เลย ท่านผู้ชมครับ Mission Complete เรียบร้อย ได้ครับอะไรนะฮะ เสียงอ๋อได้มีอยู่
ปิดหน้าข้างหน้าหน่อย
พี่โบครับขอเชิญข้างหน้านิดนึงได้ไหมครับ พี่โบครับ วันนี้เราก็ได้เอารถมาส่งมาพี่โบรบกวนช่วยพูดให้กำลังใจมดในการทำงานสักนิดได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะก็คือขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปค่ะแล้วก็รอบหน้าก็คือจะก่อนที่จะซื้อรถมือสองอะค่ะก็คือจะทักไป
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะเพราะว่าชอบแล้วก็ บริการดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณพี่โบนะครับ
<chuckles> ค่ะยิน
ขอบคุณครับครับขอบคุณมากที่ทนร้อนกับมดนะครับร้อนมาก
ค่ะ ขอบคุณ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดีแล้วแหละฝนไม่ตกวันนี้เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวก็ค่อยมาเที่ยวภูเก็ตก็สามารถทักมาได้นะคะ
ครับ โอเค ได้ครับโอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมดขออนุญาตไปทำสัญญาซื้อขายกับพี่โบก่อนนะครับ บ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ